สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับมาอีกแล้วนะ ทุกเช้านะครับ วันที่ศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ ก่อนเริ่มการปฏิบัติหน้าที่วันนี้ขออนุญาตนะมันต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เออ นี่ใส่ซองง่ายๆเลย นะ แล้วก็ เขย่าเข้าไป ตัวช่วยชั้นดีนะครับ นี่ บูมคอลลาเจน นะครับ ทานง่ายๆนะทุกวันก่อนเริ่มงานนะผมก็จะต้องใช้ตัวนี้ช่วยเนื่องจากว่าเราก็อายุนะพอสมควรผิวพรรณอะไรทุกอย่างหน้าตานะครับ ชั่วโมงนี้นาทีนี้จะปล่อยให้มันโทรมจะปล่อยให้มันดูแบบโอ้ นะถึงแม้จะเป็นคุณปู่เราต้องดูแลร่างกายตัวเองทั้งภายนอกและภายใน นี่ก็คือหนึ่งในตัวช่วย บูมคอลลาเจนนะ ง่ายๆเลยเสร็จแล้วก็ซด ชื่นใจจริงๆนะก็ ดูในช่องตอบกลับได้นะครับ TeeHuay Channel ท่านแฟนคลับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ กองหลังของเราอีกหนึ่งคนซึ่งเมื่อวานนี้ได้บอกไปในคลิปแล้วว่าทีมชาติอังกฤษเราติดแน่นอนก็คือแอรอนแรมเดลนะครับแล้วก็บูโยซาก้านี่ไปแน่นอน แต่ว่ายังมีอีกคนที่ลุ้นนะ ก็คือเบนจามินไว้นะครับพี่เสือของเรา จนกระทั่งเมื่อวานเนี้ยตอนสามทุ่ม นะตอนสามทุ่มอ่า เอฟ เอ ครับก็คือสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ได้ประกาศนะอย่างเป็นทางการ ว่า สิบเอ็ด ตัวไม่ใช่ สิบเอ็ด ตัวนักเตะขุนพล ชุดที่จะลุยกาตาร์ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีใครบ้างนะครับโดยอีริกเซาเกตนะก็ไล่จากดังนี้ครับผู้รักษาประตูมี สาม คนมีจอร์แดนพิกฟอร์ด นะมีนิกโป๊ปแล้วก็มีแอรอนแรมเดลกองหลังก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมีโคนอร์โคดี้มีอิริกไดเออร์ มีแฮร์รี่แม็กควายนะครับติดไปลุคชอมีจอห์นสโตนมีเคียนทิปเปียมีไคลวอลเกอร์แล้วก็มีเบนไวท์ของเรานี่เองนะครับโอ้ติดไปเป็นคนสุดท้ายจริงๆนะแผงมิดฟิลด์ก็มีจูดเบลลิงแฮมมีคอนอร์กาลาเฮอร์นะครับมีจอร์แดนแอนเดอร์สันนะครับเฮนโดก็ติดมีเมสันเมาส์มีเคคายวินฟิลิปนะครับแล้วก็ดิแคลนไลท์นะส่วนแผงหน้านี่ติดไปโอ้โหเยอะนะ ไปดูแล้วก็แผงหน้าเพียบนะมีฟิลโฟเดนนะครับมีแจ็คกิลิตมีแฮร์รี่เคนมีเจมส์เมดิสันนะครับมีมาคัสแรชฟอร์ดบูกาโยซาก้าของเราไปเป็นหนึ่งในนั้นลาฮิมสตีลินและคาลัมวินสันนะครับนี่คือขุนพล สิงโต คำรามหรือเดอะยูเนียนแจ็คของเราเนี่ยเองนะครับทีมชาติอังกฤษที่จะ ลุยศึก บอลโลกในครั้งนี้นะก็ถือว่าฉิวเฉียดดูชื่อแล้วดูทรงกันแล้วก็ น่าเชียร์ไหมก็คิดดูแล้วกัน ตอบตามตรงๆเลยนะว่า ปกติเนี่ยตัวผมเองเนี่ยฟุตบอลโลกผมจะเชียร์เยอรมัน นะผม ผมอ ชอบความเป็นนักสู้นะครับ ชอบเชียร์เยอรมันตั้งแต่เรารู้เรื่องเขาตั้งแต่ปี ปีแปดสองนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะปีเจ็ดสี่ปีเจ็ดแปด ก็ได้ตาม ดูประวัติเขา เข้าชิงตั้งแต่ปีห้าสี่ประมาณนี้อะไรเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องเยอรมันทีหลังนะครับแต่ว่าพอปีนี้ ตั้งใจว่าจะเชียร์บราซิลนะ <laughs> จะเปลี่ยนใจอ่าตอนแรกว่าจะเชียร์เมสซี่เอ้ยเมสซี่มันจะปิดอำลาค้าแข้งยากย้ายไม่ได้แชมป์โลกนะแต่ว่าเอ๊ะมันดูบราซิลก็มีของเราสองคนนะแต่พออังกฤษประกาศตัวมาล่าสุด <laughs> มาติดสามคนเดี๋ยวชั่งใจก่อนแล้วกันใกล้ๆดูว่าจะเชียร์ใครนะครับก็ถือว่าเป็น ทีมอีกทีมหนึ่งที่มีนักเตะ Arsenal อยู่ในทีมค่อนข้างเยอะเมื่อวานใครติดอะไรบ้างก็บอกไปแล้วต้องขอแก้ข่าวและขอประทานโทษเพื่อนๆด้วยเมื่อวานนี้ที่ให้ข่าวว่าแซมมี่โลคองก้านะครับ อของฝรั่งเศสจริงๆโลคองก้าเนี่ยก็อยู่เบลเยียมนะแล้วก็เบลเยียมประกาศตัวมาแล้วก็ตกลงแซมบี้โลคองก้าก็ไม่ติดนะครับก็ขออภัยในข้อมูลที่ผิดพลาดด้วยอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็เสียดายแทนเขาเหมือนกันนะครับอุตส่าห์ย้ายจาก Arsenal ไป เพื่อที่จะไปโชว์ฟอร์มให้ดีเพื่อหวังให้เข้าตา บุนเดสเทนเนอร์ของเยอรมันนะครับก็คือแบนเลโน่ตกลงแบนเลโน่ก็ไม่ติดนะฮะ ไม่ติดทีมชาติเยอรมันนะครับเพราะว่าทาง บุนเดสเทนเนอร์เลือกเอานักเตะ โกในบุนเดสลีกาล้วนๆเลยนะครับก็ทำให้แบนเลโน่ก็ต้องนั่งเชียร์เพื่อนๆไป นะตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีอ้าวเรามาดูพี่ไว้แล้วหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า หลายคนแค่จะรู้อย่างเดียวว่าโหเป็นไว้มาคือมาแพงมาห้าสิบล้านปอนด์ เจ้าของนักเตะส่วนสูงหกฟุตหนึ่งนิ้วครับก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนผมคิดว่าก็สูงสูงกว่าผมประมาณสักสิบเซนนะ นะก็ปีนี้อายุยี่สิบห้าปีนะครับ เริ่มต้นสโมสรเลยเนี่ย King Foot Youth นะครับก็เป็นนักเตะฝึกหัดของ King Wood Youth เลยตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันหก พอ สองพันหก ถึง สองพันสิบสี่ ครับเซาท์แฮมป์ตัน เห็นแววเห็นโอกาสก็เลยดึงไปเป็นนักเตะอาชีพได้เซ็นเป็นนักเตะอาชีพที่สโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีจนกระทั่งปี สองพันสิบสี่ เนี่ยไบรตันโฮปแอนด์อาราเบียนเนี่ย ดึงตัวไปอยู่กับไบรตันอยู่สองปีนะก็ ปี สองพันสิบหก อยู่ไบรตันแล้วก็ถูกยืมตัวไปนิวพอร์ตนะครับปี สองพันสิบเก้า ถูกยืมตัวไปปีเตอร์โบโลแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ถูกยืมตัวไปอยู่ลีดยูไนเต็ดนะก็ทำให้ Arsenal นี่เข้าตานะครับจนในที่สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด มิเกล อาร์เตต้ากับเอดูก็ไปคว้าตัวมา จากไบรตันอาราเบียนด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ นะ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนครับทั้งแฟน Arsenal เองทั้งกูรูหลายคนเองบอกว่าโอ้โหมึงซื้อมาทำไมเบนไวท์และค่าตัวแพงด้วย นู่นต้องไปเอาแฮร์รี่แม็กควายนะจากเลสเตอร์มาซึ่งแมนยูไปเอามานะครับ ซื้อมาทำไมแพง นะแต่ในที่สุดก็อย่างที่เห็นครับ เบนจามินไวท์ใช้เวลาสองปีนะลงเล่นให้กับ Arsenal ผมนับเฉพาะเอาพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับลงเล่นไปจนรวมฤดูกาลนี้ เล่นไปแล้วทั้งหมดสี่สิบห้าแมตช์ นะก็จะมีทั้งเอมิเรตคัพมียูโรป้าอะไรบ้างเนี่ยก็ประมาณรวมๆแล้ว ห้าสิบหกสิบ แมตช์ นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ โชว์ฟอร์มจนติดทีมชาติเอาอย่างนี้ดีกว่านะโชว์ฟอร์มจนติดทีมชาติก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มาอยู่กับ Arsenal แล้ว มีผลงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ ถ้าแกริธ เซาเกตไม่เอาไปก็คงต้องต้องต้องคิดหนักแหละว่าเพราะว่าแผงหลังเขาทั้งลีสเจมอะไรพวกนี้ก็เจ็บนะครับก็ภาวนาแล้วก็ช่วยเชียร์เบนจามินไว้แล้วกันว่าให้ลงไปแสดงฝีมือในฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยนะครับนอกจากทีมชาติบราซิลก็เป็นกาเบรียลเจซุสกับกาเบรียลมาเตเนลลี่แล้วก็มีทั้งสามทหารเสือของอังกฤษนะเบนไวท์แรมเดลแล้วก็ซาก้าโบโยซาก้านะครับสวิตก็มีชาก้าแล้วก็มีโทมัสปาเตนะมีวิลเลียมซาลิบาก็ติดทีมฝรั่งเศสไปหลายคนครับที่ติด ทาเครุโทมิยาสุนะครับของญี่ปุ่นก็ติดนะก็ ขอให้พวกเขาโชคดีแล้วก็ มี <laughs> มีร่างกายที่สมบูรณ์กลับมาอีกทีละกันนะครับอ่ะก่อนจะไปบอลโลกใน week นู้นนะครับก็เดี๋ยว วันเสาร์เนี้ยเราเตะดึกหน่อยนะเตะตีสองกว่าเตะไปเยือนวูฟแฮมตันเดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันเสาร์ค่อยมาคุยถึงความพร้อม line up แล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังก่อนที่จะลงเตะกับวูฟแฮมตันอีกทีละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดทุกอย่างเลยนะครับทั้งTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ใน YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook นะTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ชื่อเหมือนกันเลยนะเป็น Facebook นะครับก็ไปทักทายไป add เป็นเพื่อนกันนะครับอยากคุยบางทีคุย YouTube อาจจะไม่สะดวกไปคุยกันในเฟซก็ได้นะครับชื่อเหมือนกันเลยTeeHuay Channel Arsenal Fan Club นั่นของในเพจ Facebook ก็เป็นคนดูแลเองทำเองหมดนะนะครับแล้วก็เพจที่เป็นผู้อุปถัมภ์หลักของช่องก็เป็นTeeHuay กรอบๆนะครับอันนั้นเป็น ของทานเล่นนะเป็นหมึกกรอบที่เพื่อนๆตอนนี้หมดล็อตแล้วหมดจริงๆเลยนะล็อตล็อตที่หนึ่งนี่หมดเกลี้ยงเลยวันนี้จะส่งสอง สองแพ็คสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์จะมีล็อตใหม่เข้ามาก็จะเริ่มจะส่งให้ภายวันจันทร์หน้าก็ใครที่สนใจช่วงนี้ก็สามารถออเดอร์ไว้ก่อนได้เลยนะครับราคาเดิมหมึกกรอบก็หนึ่งร้อยกรัมนะหนึ่งร้อยกรัมต่อแพ็คประมาณทักแปดตัวนะตัวหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้ว เจ็ดถึงแปด นิ้วประมาณนี้ใส่เข้าไป หนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมนี้เห็นถุงแล้วจะแบบว้าวก็ขอบคุณหลายท่านที่สั่งไปแล้วก็สั่งมาอีกนะครับหลายท่านสั่งไปแล้วสั่งอีกไม่พอยังช่วยแนะนำเพื่อนมาต่อโอ้โหอันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับจากใจของตัวผมเองเลยครับเนาะอย่าลืมฝากทั้งสามช่องนะครับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club จะกลับมาพบกับท่านอีกเหมือนเดิม ฝาก กด Subscribe ให้เยอะกว่านี้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับตัวกระผมด้วยพบกันใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ คอแห้งขอจัดซะหน่อย อืม